ใครจะสู้ลิเวอร์พูลเดินหน้าผงาดนำค้ำโลกา เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า หนึ่ง. พลพรรคหงส์แดงกระซวกชัย สาม นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกด้วยการทำประตูสำคัญได้ช่วงท้ายเกมทั้ง สาม นัด ขนาดฟอร์มการเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ พวกพรีๆยังอุตส่าห์เก็บ เก้า คะแนน ขอโทษ แล้วนี่ถ้าเข้าฝักขึ้นมา มันจะน่าสยดสยองขนาดไหน สอง. เท่านั้นไม่พอ โปรแกรมที่รออยู่ในอีก สาม นัดข้างหน้าหลังเบรกทีมชาติเหมือนโก่งตู่ไทโขกคือเบอร์ลี่เยือน เอเวอร์ตันเย้า และคริสตัลพาเลสเยือน กว่าจะเจอเกมหนักอีกครั้ง คือนัดที่ เจ็ด ที่ต้องบุกเยือนเชลซี ที่พยายามจะตั้งตัวเองเป็นผู้ท้าชิง เจ็ด เกมแรกของฤดูกาลมีโอกาสสูงที่จะสะสมได้อย่างต่ำๆถึง สิบแปด ถึง สิบเก้า แต้ม สาม มีซ้ำคู่ขับเคี่ยวอันตรายอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดันฟอร์มหลุดเสียหลักพุ่งชนความปราชัยไปแล้ว สอง นัด ส่วนอาร์เซนอลก็กำลังจะเจอของแข็งเรียงหน้ากันเข้ามาตั้งแต่ฟอเรสต์เย้าแมนซิตี้เย้าและนิวคาสเซิลเยือน อืม นะ สี่ ยังยังไม่จบเพียงเท่านี้ลิเวอร์พูลที่มีเกมรุกอันทรงประสิทธิภาพอยู่แล้ว โดยอาร์เนอร์สล็อตคุมทีมในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัด กระทุ้งได้ถึง เก้าสิบแปด ประตู ยังเสริมเขี้ยวเล็บให้แหลมและคมมากขึ้น ด้วยดาวยิงระดับปีนพระกาฬอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักนี่ ถ้าดีลของมาร์เกอีไม่ล่มไปเสียก่อน เกมรับจะยิ่งแข็งแกร่งและไร้เทียมทานขึ้นอีก ห้า เอาตรงๆ ในฐานะคอลัมนิสต์ลูกหนังผู้มีอาการทางจิตเล็กน้อย เรื่องป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ น่าจะยิงยาวแบบม้วนเดียวจบ แถมผมยังกล้าแถมฤดูกาลให้ด้วย แบบไม่กลัวเสียหมา ขอทำนายว่าหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์สามสมัยติดต่อกัน และบางทีอาจหมายถึงการผงาดนำคำโลกา พลางสถาปนาตัวเองเป็นมหาอำนาจลูกหนังณที่สุดโลกของเราก็มีอันต้องถึงการอวสานตามที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์จริง ๆ หรือนี่ หัวเราะเบาๆ และสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลแบบเจาะลึก หรืออยากผ่อนคลายด้วยเกมมันๆ ก็อย่าลืมแวะไปที่ Sexy พี จี ที เอช นะครับ มีอะไรให้เลือกเพียบเลย รับรองว่าถูกใจคอบอลอย่างพวกเราแน่นอน